อ้าคุณตารอนานวันนี้
นับเลยนะได้กี่ใบไม่รู้ได้ยี่สิบเปล่าไม่รู้
ต้องวางเบาๆ ต้องนับด้วยนะ
ไอ้ไหนกันไปเลยเป๋ออกไปเป๋
อ๋อ
ครับเป๋อยู่ตัวน่ะสาย้
โอ
การเลย
อืม
ไม่รู้เป็นไรหงิกน้อยเลย
อ่า
ปั๊บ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 ไม่ใช่นี่ว่าโอ้โหเอามาไข่กันเลยว่ามึงเนี่ยเอาไปก่อนออกไปก่อนออกก่อนเช็ดที่เปื้อนก่อน
โหเยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาเอา เช็ดที่เช็ดก่อนเปื้อนเปื้อน
อาหนูนับ
โอ้ฟอง
นะแค่นั้นเอาเก็บ
หยิบสิลูก เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ นับเก็บไว้ค่ะลูก
เดี๋ยวเปื้อนเปื้อนเช็ดก่อนเอาเก็บเลย นับด้วย ไม่ถึงยี่สิบแล้วมั้งอ่ะ
บางเบาๆ
ค่อยวางน้ำเปลือกบางบุบค่อยหย่อน
เอาวางถังกันก็ได้ลูก
นับด้วยนับด้วย
แปด
วางถังก่อนสิคะจะได้ไม่หนัก
เก้า
ไปก่อนเลย
ทีละถังวางสะดวก
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
มีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้ว วันนี้มีกี่ฟองคะ
หนักมาก
มีกี่ฟอง
อะไร
สิบแปดฟอง
คะวันเนี้ย
สิบแปดสิบเก้าอีกอันนะ
โอ้โห มีเก็บตก
ไม่ถึง
เก้า
ด้วย
ไม่ถึงไม่ถึง
อีกอันเดียวก็ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
อ่
แล้ว
เรียกเดี๋ยวมีเรียก
า อ๋อ คุณตาบอกจะมีเรียกอีก
เดี๋ยวก็ไข่
อ๋อ นี่
แปดเก้าไง
สิบเก้ามันก็ยี่สิบแต่ไม่ครบ
สิบเก้าเมื่อวานได้สิบใบเพิ่มอีก
ยังมีสิบเก้าฟอง
วันนี้มีสิบเก้าฟองเหรอลูก
เกือบยี่สิบแล้ว
อืมเกือบยี่สิบเหรอลูก.